อ่าสวัสดีครับจะมารีวิวนะครับผมเป็นกีตาร์ประกอบแล้วนะครับผมนานๆมาทีนะฮะตัวนี้นะครับหายหายไปนานเลยครับกีตาร์ประกอบนะครับผมแล้วก็จะแปะด้วย frame ด้านหน้านะครับเป็น veneer frame นะครับเป็นลายไม้นะครับผมสวยงามน้ำหนัก หนักเอาเรื่องนะครับแต่ว่าไม่ได้หนักมากครับ โอเค อ่ะแล้วก็คอนะครับคอเป็นไม้เมเปิลนะครับด้านหลังเป็นไม้เมเปิลนะครับผมนี่สวยงามนะครับแล้วก็ด้านหน้าเป็น fingerboard นะครับ fingerboard rosewood นะครับ fret เป็น size standard นะครับตัวนี้อ่ามีโลโก้ Fender ติดมานะครับแต่ก็พอได้นะครับไม่ได้สวยมากนะครับผมแล้วก็ลูกบิดเป็นอ่าวินเทจนะครับแต่ไม่ใช่ทรงวินเทจนะครับผมนี่นะครับตาไก่แบบนี้นะครับผมสวยงามนะครับโลโก้ Fender นะ อ่านะครับขันคอได้ปกตินะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนสายเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนสายใหม่นะครับแล้วก็ setup ใหม่หมดเลยนะครับอ่าที่สำคัญตัวนี้ได้หย่องเหล็กพับด้วยนะฮะ ตัวนี้หย่องเหล็กพับปั๊ม Fender นะครับผมอ่าหย่องเหล็กพับก็ได้เรื่องของสัญญาณที่มันดีขึ้นนะครับชัดเจนขึ้นเสียงมีความวินเทจมากขึ้นนะฮะ selector ห้าทางครับหนึ่ง volume ครับสองโทนนะครับปกติเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราฟังเสียงอ่าแก๊กล่างก่อนนะครับผมคร่าวๆนะครับผมโอเครีวิวเสียง clean ตัวหลังก่อนนะครับ โอ้เสียงเด้งครับเสียงเด้งแล้วก็ใสมาก อ่าตัวหลังนะครับผสมนะครับแก๊กผสมนะครับคู่นี้นะครับผมระหว่าง bridge กับ middle นะครับ โอ้เสียงมีความแบบเด้งทแหว่งดีนะแก๊กนี้ครับ ต่อมาแก๊ก middle นะครับผม นะฮะผมโอ้เสียงดีนะครับตัว middle นะ ต่อมาเป็นแก๊กผสมนะครับคู่นี้นะครับระหว่าง middle กับ neck นะครับ โอ้แก๊กนี้ผมชอบมากครับ มีความเสียงมีความใส twang ดีนะ อ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีผมตั้ง touching แล้วนะครับ touching ต่ำนะครับ ต่ำทั่วคอเลยนะครับ แล้วคอตรงนะครับผม คอตรงเป๊ะนะฮะเนี่ย แล้วก็ touching ดีด้วย ต่ำเล่นง่ายนะฮะ อ่าโอเคนะครับ มาเริ่มมาที่ตุกมาต่อที่ตัว neck นะครับผม ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ตามสไตล์ Fender นะครับ จะต้องมีความแบบ twang twang เด้งๆนะ เนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวลองเป็นเสียง distortion กันเลยนะครับ อ่าปิกอัพนะครับ เป็น vintage single coil นะครับ ผมจะเริ่มมีเรื่องของความจี่นิดนึงนะครับ เรื่องปกติเลยนะครับปิกอัพนะครับตัวละกีตาร์ตัวละแสนก็จี่นะครับผมด้วยความที่เป็น single coil เนาะอ่าแต่เราจะลองให้ดูนะครับว่าเล่นเสียงแตกก็เล่นได้เอาอยู่นะครับ ตัวพรีเมียมนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็ใครสนใจนะครับตัวนี้นะครับผมก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับอ่าฝาหลังมีให้นะครับฝาหลังตรงนี้นะครับผมอ่าเป็นกีตาร์ประกอบนะครับผม body เป็นไม้อ่าอัดขึ้นรูปนะครับแต่ว่าเป็นเกรดดีนะครับผมน้ำหนักดีนะฮะแล้วก็ทรงสวยงามนะครับสีสวยงามตัวนี้เปลี่ยน pickguard เป็นสีขาวนะครับแล้วก็ปิกอัพเป็นสีดำนะครับให้เป็น Fender Japan นะฮะประมาณนั้นนะผมโอเคขอบคุณมากนะครับ